ขอเชิญกล่าวอาราธนาธรรมหน้า 91 พร้อมกันครับ รามา จะโล กา ทิปติ สหัมปติ กันอัญชลีอัน ทิวรังอายาจทา สันติ ทาสันตา ปราชังคชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีลังโลเกอนุตตรังติ ขอนอบน้อม ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอถวายความเคารพในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ขอถวายความเคารพหลวงพ่อสุนทรและคณะสงฆ์ทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ ใคร่ในธรรมทั้งหลาย ที่มีโอกาสได้มาประชุมพร้อมกันณ ศาลาวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนคร Chicago แห่งนี้ วันนี้ก็ถือเป็นวันอาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคมคือเป็นวันที่ 7 ในปีพุทธศักราช 2559 เป็นช่วงเข้าพรรษา ญาติโยมที่มาวัด มีโอกาสได้ ฝึกตัวเอง อาตมา ให้ญาติโยมกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย แล้วกล่าวคำสมาทานศีลด้วยตนเอง แล้วอาตมาก็จะเป็นผู้สรุป อาตมาไม่อยู่พระสงฆ์รูปอื่นก็จะสรุปอานิสงส์ของศีลให้ญาติโยมได้ฟัง ศีลนี้มีความไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ท่านนักปราชญ์ทั้งหลายท่านเปรียบว่าศีลนี้ มีความหอมทวนกระแสลม น้ำหอมที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ก็ยังหอมไม่เท่าศีล เพราะว่าศีลมีหอมมาก แล้วก็หอมมานาน หอมตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังหอมเหมือนเดิม ความหอมไม่ได้เจือจางหรือว่าจืดจางไป ยังคงความหอมหวนชวน ประพฤติปฏิบัติกันอยู่ แต่คนที่ หูหนวกตาบอดคนเขาก็ยัง ไม่รู้ไม่เห็น ไม่ได้กลิ่นหอม แต่สำหรับผู้ที่มีตาที่สว่างไสว ใจที่บริสุทธิ์ก็จะได้กลิ่นหอมของศีล และก็นำมาประดับกายเป็นอาภรณ์ที่สวยงาม ปกปิดความชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาสู่ กายวาจาและใจได้ เป็นอาภรณ์ที่ประเสริฐเลิศยิ่ง ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะประเสริฐเลิศเท่ากับศีล ศีลนี้งามทำให้กายงามทำให้วาจางาม ทำให้จิตใจเรางามด้วย งามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดนี่คือศีล ญาติโยมอย่านิ่งดูดายอย่าประมาท ว่าบุญนี่น้อย บาปนี่น้อย บุญและบาปทำบ่อยๆก็มากขึ้น แต่นักปราชญ์บัณฑิตท่านไม่สอนให้เราบำเพ็ญบาป สอนให้เราบำเพ็ญบุญ เพราะบุญนั้นมีผลคือความสุข สุขทางกาย สุขทางวาจา และก็สุขทางใจ สุขทางเบื้องต้นท่ามกลางและสุขที่สุดนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อยู่คนเดียว อยู่กันหลายๆคน อยู่กันเป็นครอบครัว อยู่กันเป็นสังคมใหญ่ๆ เราก็มีความสุข มีความปลอดภัย เพราะว่าเรามีศีล ศีลทำให้เกิดความรักความเมตตา เกิดความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน รักตัวเราเท่าไหร่เราก็รักคนอื่นเท่าเท่ากัน เราไม่เกลียดใคร ไม่โกรธใคร ไม่อาฆาตพยาบาทปองร้ายใคร ไม่คิดร้ายกับตัวเรา ไม่คิดร้ายกับคนอื่น เราคิดในสิ่งดีๆ พูดและทำในสิ่งที่ดีๆ มีประโยชน์กับตัวเรากับทุกๆคน การกระทำอย่างนี้เป็นบุญ บุญนี้เองนำมาซึ่งความสุข เพราะฉะนั้นศีลจึงเป็นที่สุดที่สุดแล้วในชีวิตของสัตว์โลกทั้งหลาย ถ้าเราเข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องศีลสมาธิและปัญญา และนำมาประพฤติปฏิบัติมาศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจญาติโยม กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก็คือการกล่าวปฏิญาณตนว่าเราขอถึงพระพุทธเจ้า ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามขอถึงพระธรรม เป็นสรณะเป็นที่พึ่งครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามขอถึงพระอริยสงฆ์คือพระอรหันต์ ซึ่งเป็นองค์พระรัตนตรัยว่าองค์พระรัตนตรัยว่าขอถึงซึ่งพระอริยสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งครั้งที่หนึ่งที่สองและที่สามเช่นเดียวกัน เมื่อเราปฏิญาณตนว่าเราขอถึงพระรัตนตรัยแล้วเราก็กล่าวคำสมาทาน คือปฏิญาณตน เรียกว่าการสมาทานศีลนี้ถึงได้หลายอย่างอยู่เรียกว่า เรางดเว้นเราเป็นสัมปัตตวิรัตินี่คือเรางดเว้นตลอดเลยเราจะไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรที่มัน ที่เสียหายกับตัวเรากับทุกคนของดเว้นตลอดชีวิตเลย ของดเว้นเลยเราจะไม่เอาแล้วในชีวิตนี้เราจะทำแต่ความดีอย่างเดียวจะพูดในสิ่งที่ดีอย่างเดียวจะคิดในสิ่งที่ดีอย่างเดียวขอปฏิญาณตนมาอย่างนี้แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่กลัวลำบากไม่ว่าจะทุกข์ยากลำบากเท่าไหร่เราก็อดทน ยอมตาย เพื่อความดี แต่โดยมากแล้วไม่มีใครตายเพราะความดี จะตายก็เพราะความชั่วซะมากกว่า พอเราไปทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีศีล มันก็ถึงทำร้ายร่างกายฆ่ากันได้แต่คนที่มีศีลจะไม่ตาย ถ้าตายก็ตายแบบธรรมชาติตายแบบสงบ ตายแล้วไปถึงสุคติภพ ตายแล้วไม่ไปที่ทุกข์ที่ลำบาก ตายไปเย็นตายไม่ร้อน นะนี่คือเรามีศีล นั้นเราปฏิบัติให้ได้โยม ดูสิว่ากายของเราเป็นไงบ้าง ทำบาปกับตัวเองไหม ทำบาปกับคนอื่นหรือเปล่า ดูดีๆพิจารณาดีๆแล้วเราจะเข้าใจ ถ้าเราดูและพิจารณาดีๆเราจะเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี้ยทำร้ายตัวเองหรือเปล่า ทำลายตัวเองหรือเปล่า ทำลายทุกอย่างที่เรามีดีอยู่เนี้ยให้มันหมดไปหรือเปล่า พิจารณาให้รอบคอบให้ถ้วน ให้ทีถ้วน ในธรรมะก็ว่าโยนิโสมนสิการตรึกตามตรองตามพิจารณาตามจนเกิดความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ แน่นอนและถูกต้องดีงามทั้งเบื้องต้นทั้งกลางและที่สุด ว่าสิ่งที่เราคิดนี้พูดนี้ทำนี้ดีหรือยังถ้าดีจงทำต่อไปถ้าไม่ดีเลิกหยุดงดเว้นลดละเลิกซะเอาออกให้หมดกำจัดออกไปจากกายวาจาและใจของเราอย่ามันเข้ามาอยู่ในกายวาจาใจได้อย่ามันแอบแฝงหรือว่าหลบซ่อนอยู่ในตัวเรา ในกายเราในใจของเราในจิตของเราเอาออกให้หมด การสำรอกเอาของชั่วร้ายออกจากกายวาจาใจได้นั่นแหละ จะเป็นคนที่มีศีลเพราะศีลเป็นรากฐาน เป็นรากฐานที่มั่นคงของชีวิตทุกชีวิตถ้าชีวิตเราอยากจะมีความมั่นคงไม่อยากจะล้มสลายไม่อยากจะเสียหายก็ต้องปฏิบัติตามศีลทั้ง5ประการนี้ให้ได้ ได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะทำอะไรก็ตามจะคิดอะไรจะพูดอะไรก็นึกถึงศีลของเราตลอดเวลา นึกอยู่เสมอว่าเราได้ปฏิญาณตนนะว่าเราขอถึงพระรัตนตรัยขอสมาทานศีลทั้ง5ประการนี้ ถ้าเราทำไปถึงที่สุดเราจะได้ประโยชน์ทั้ง3ประการที่อาตมาได้สรุปให้ทุกอาทิตย์นั่นแหละ ว่าเราจะมีความสุขมีฐานะที่มั่นคง มีความพ้นทุกข์ได้ ทุกข์จะเกิดขึ้นไม่ได้ ลองดูโยมอย่าเพิ่งไปเชื่อต้องลองปฏิบัติจริงๆจังๆดู ใครไม่มีศีลปฏิบัติสมาธิเท่าไหร่ก็ไม่ ได้ดวงตาเห็นธรรมโยมไม่เข้าใจธรรมะหรอกไม่บรรลุธรรม แต่เมื่อเรามีศีลเนี่ยครบทั้ง5ข้อเนี่ยไม่ต้องเอามากโยม เอาแค่ศีล5ครบนั่นเองสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย สมเด็จญาณสังวรวัดบวรท่านบอกว่า เอาศีล5ให้ได้ก็แล้วกัน องค์ที่รักษา ทำหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชวัดปากน้ำท่านก็รณรงค์ในเรื่องของศีล5เหมือนกัน ให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเดี๋ยวนี้มีหมู่บ้านศีลห้า แต่ว่าประเทศศีลห้าหรือว่าโลกศีลห้าก็ได้ไม่ใช่เฉพาะหมู่บ้าน ให้มีกันทั่วโลก มีกันทุกคนถ้าเรามีศีลห้าสักครึ่งของโลกเนี่ยโลกจะไม่รบกันอยู่ จะไม่ทะเลาะกัน มันสามารถจะดับความเร่าร้อนในกายวาจาใจได้ แต่เมื่อโลกมันยังต้องรบกันทะเลาะกันฆ่ากันอาฆาตมาดแค้นให้ร้ายทำร้ายกันต่อกันเพราะว่าเราไม่มีศีลเอง ศีลมันไม่เกิดขึ้นมันจึงเกิดความเร่าร้อนเกิดความวุ่นวายเกิดความเสียหายเกิดการล้มตายเกิดการเจ็บปวดเกิดความสุขเกิดความทุกข์ตลอดเวลาสุขเกิดขึ้นไม่ได้ มีแต่ความเศร้าโศกโศกาอาดูรเสียใจผิดหวังรำพึงรำพันโศกาไปตลอดเวลาเพราะว่าหนึ่งฆ่ากันทุกวัน โยมจะเห็นได้ว่าเขาฆ่ากันเอง มีความเชื่อในเทวดาองค์เดียวกันแต่เราก็ฆ่ากันโดยที่เราไม่เห็น แก่ความสุขความเจริญที่จะอยู่ร่วมกันไม่ว่าเด็กและผู้ใหญ่ก็ฆ่ากัน ระเบิดปลีชีพเนี่ยเอาไปฆ่ากัน ไม่ว่าที่ไหนก็ตามเป็นไปทั่วโลกเกิดความวุ่นวายเกิดความเดือดร้อนเพราะว่าเราไม่มีศีลนั่นเองโยม ความ เร่าร้อนความ ทุกข์ก็เกิดขึ้นมันเป็นความเหม็นเป็นที่น่าขยะแขยงเป็นที่น่ารังเกียจ แต่ตรงกันข้ามกับศีลมันหอมโยม ไม่ต้องดมหรอกมันหอมเองไม่ต้องไปจ่ายเงินจากกระเป๋ามันก็มีกลิ่นหอมประดับตัวเราตลอดเวลา โยมลองไปปฏิบัติดูโยมจะมีความสุข สุขมันเกิดขึ้นจากภายในเรียกว่าอายุวรรณะสุขภละจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าผิวพรรณมันงาม เนี่ยอายุก็คือมันมีความร่มเย็นหายใจเข้าก็สบายหายใจออกก็สบายนั่นคืออายุตรงนี้มันยืนยาวตรงนี้โยมหายใจออกก็เกิดความสุขหายใจเข้าก็เกิดความสุขนี่คืออายุ วรรณะก็คือมีความผ่องใสจิตใจผ่องใสไม่เกิดความมุนมัวเกิดความเศร้าหมองไม่มีเกิดความเศร้าโศกรำพึงรำพันไม่มีจิตใจมันผ่องใส นี่คือวรรณะตรงนี้มันผ่องใสโยม ไม่ใช่แค่ผิวพรรณอย่างเดียวแต่วรรณะทางด้านจิตใจมันผ่องใสตลอดเวลาจิตใจมันสงบมันสะอาดมันสว่าง มีความรู้สึกเป็นสุขตลอด จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็สบายนอนหลับก็ง่ายตื่นก็ง่าย ไม่ต้องอาศัย ยานอนหลับโยม ไม่ต้องอาศัยไปหาเสียเวลาไปหาหมอแล้วเอายามารับประทานให้มันนอนหลับไม่ต้องเลยโยม นอนหลับตรงไหนก็ได้ ที่ที่ปลอดภัยนอนหลับได้หมดในบ้านเรา นะถ้าดูว่าเป็นที่ปลอดภัยนอนหลับได้ตลอดเวลา เราสามารถจะพักผ่อน นอนได้สบายตื่นมาก็สบายตอนนอนก็มีความสุข คนที่มีจิตใจสงบนอนจะไม่ฝัน จะไม่สะดุ้งแต่คนที่จิตใจวุ่นวายฟุ้งซ่านจะนอนฝัน ฝันเห็นอะไรแปลกๆบางทีก็เห็นอะไรที่น่ารังเกียจน่าขยะแขยงน่าเกลียดน่ากลัว แต่บางคนนี่ต้องละเมอร้องห่มร้องไห้ทั้งคืน อันนี้ก็มีเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งจิตมันไม่สงบโยมเพราะจิตไม่สงบเนี่ยมันไม่มีอะไรโยมเพราะมีศีลเนี่ยสมาธิมันก็เกิดปัญญามันก็เกิดศีลไม่มีสมาธิเกิดขึ้นไม่ได้ปัญญาก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นศีลจึงเป็น รากฐานเป็นบรรทัดฐาน เป็นแม่บทเป็นรากฐานทีเดียวเลยอาคารจะตั้งอยู่ได้รากฐานของอาคารต้องมั่นคงชีวิตของเราก็เหมือนกัน ที่เราจะตั้งอยู่ได้แบบมีความปลอดภัยมีความสุขความเจริญก็ต้องมีศีลนี่แหละเป็นรากฐานของชีวิตถ้าชีวิตเรามีศีลเราก็มีรากฐานที่มั่นคง แน่นอนไม่หลอกและโลเลไม่ล้มสลายไม่มีคำว่า bankruptcy อยู่มันล้มสลายไม่ได้เพราะเรามีความมั่นคงในชีวิตแล้วเรารู้ เพราะศีลเป็นระเบียบเป็นวินัยที่เลิศประเสริฐที่สุดในโลก ไม่มีแล้วระเบียบไหนที่ดีที่สมบูรณ์อย่างนี้ไม่มีโยม ไม่ต้องปรับไม่ต้องเปลี่ยนไปไม่ต้องปรับปรุงแก้ไขไม่ต้องเลยไม่ต้องปรับเลยโยม ศีลมันพอดีแค่นี้โยมพอดีกายพอดีวาจาพอดีใจมันพอดีไปหมด มันถูกต้องไม่ว่าเราจะวางไว้ตรงไหนมันก็ถูกเกิดประโยชน์ไปหมดเราจะทำอะไรก็เกิดประโยชน์ไปหมดทำอะไรก็ พ้นจากทุกข์จากโทษไปหมดอันนี้ก็คือศีล เพราะฉะนั้นญาติโยมเนี่ยต้องฝึกให้มากๆอย่าประมาท บาปเนี่ยทำบ่อยๆก็เยอะนะโยมนะบุญก็เหมือนกันทำเยอะๆมันก็เยอะเหมือนกันเห็นไหมฝนเวลาตกลงมาสโนตกลงมาไม่ได้ตกมาทีเดียวเป็นกระสอบหรือเป็นขันเป็นถังตกมาบ่อยๆนานๆเข้าก็สูงขึ้นสูงขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อันนี้ก็คือ บุญกับบาปก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าประมาทความประมาทเป็นหนทางที่ความตาย ซึ่งหลวงพ่อตอนท่านได้เทศเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าความประมาทเป็นสิ่งที่ไม่ดีวันนี้ญาติโยมอย่าประมาทในการรักษาศีลอย่าประมาทในการเจริญภาวนาอย่าประมาทในการบำเพ็ญทานทานศีลภาวนาเราต้องประพฤติปฏิบัติกันสม่ำเสมอ เราทำทานกับตัวเองทำทานกับคนอื่นเรารักษากายวาจาใจของเราให้มันหมดจดมันผ่องใสมันสะอาดมันบริสุทธิ์เราเจริญภาวนาไม่มีอะไรก็นั่งดูลมหายใจนอนดูลมหายใจเข้าออกใครไม่อยากให้เป็นโรคสมองเสื่อม ก็ต้องหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆไม่ต้องหายใจเร็วโยมหายใจช้าๆดูลมหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกช้าๆเหมือนกัน โยมลองไปฝึกดูสมองจะ แข็งแรงโยมความจำจะยาวนะสมาธิก็จะเกิดขึ้นไม่ใช่เรียกว่าสมาธิสั้นโยม อันนี้หลวงพ่อหนึ่งโยมลองโกรธดูสิเวลาโยมโกรธจะหายใจเร็วมาก ขัดเคืองขัดข้อง หายใจฟึดฟัดนะแบบเร็วมาก ก็ไม่นานนี่ก็เป็นโรคหัวใจก็ตายบางคนโกรธช็อกตายเลยโยม อันนี้ว่าล้มสลายเพราะว่าเราไม่มีศีลจึงไปโกรธคนนู้นคนนี้ไปเกลียดคนนู้นคนนี้ นั้นระวังให้ดีก็แล้วกันศีลเป็นสิ่งที่เราต้องไม่ประมาทต้อง นึกอยู่เสมอว่าเราต้องเป็นคนที่สำรวมอินทรีย์คือสำรวมกายวาจาและใจของเราสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราให้ดีอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ ตาคู่กับรูปเราต้องระมัดระวังเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงก็ต้องระมัดระวังอย่าเผลออย่าประมาทต้องระมัดระวังอยู่เสมอจมูกได้กลิ่นก็ต้องระมัดระวังลิ้นได้ลิ้มรสก็ต้องระมัดระวัง ร่างกายกระทบสัมผัสของร้อนของเย็นของแข็งของอ่อนต่างๆก็ต้องระมัดระวังใจกระทบกับอารมณ์ต่างๆอารมณ์ของโลกมันมีอยู่8ประการด้วยกันนะโยมนะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์อันตรงนี้เราต้องระมัดระวังใจของเราอย่าให้อารมณ์ทั้ง8นี้มันเข้ามาขบมากัดมา เคาะกะลาเคาะกะโหลกเราเคาะจิตใจของเราให้เกิดการสั่นสะเทือนต้องรักษามันไว้ มีลาภก็แค่นั้นหมดลาภก็แค่นั้น มีสรรเสริญก็แค่นั้นมีนินทาก็แค่นั้นมีสุขก็แค่นั้นมีทุกข์ก็แค่นั้น มันจะมียศก็แค่นั้นไม่มียศก็แค่นั้นที่สุดเราก็ตายเน่าเข้าโลงเข้าเตาเผาเข้าหลุมฝังเหมือนกันหมดไม่มีใครหนีพ้นทุกคนตายกันหมดทุกคน มีเกิดก็มีแก่แล้วก็ตายเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์กันทุกคนไม่มีใครหนีพ้นจากความ ตายไปได้ทุกคนต้องตายอาตมาก็ต้องตายสักวันหนึ่งแต่ก่อนอาตมาจะตายอาตมาก็จะพยายามทำตัวเองให้เกิดประโยชน์ประโยชน์กับตัวเองประโยชน์กับโลกอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเองได้มากแต่ก็ต้องพยายามทำอดทนทำมีความตั้งใจมีความรักที่จะทำให้มากขึ้น ไม่ลังเลไม่โลเลไม่โลเลไม่ ต้องกังวลอะไรตั้งอกตั้งใจทำไม่รู้ว่าอาตมาจะตายวันไหน คำชั่วโมงข้างหน้าจะตายก็ได้พรุ่งนี้ไม่เจอหน้าโยมโยมไม่เจอหน้าอาตมาก็ตายจากกันไป ก็แค่นั้นเองโยมไม่ต้องไปเศร้าโศกเสียใจไม่ต้องมารำพึงรำพัน ว่าตายแล้วไม่ควรจะตายควรจะอยู่นานๆไม่ต้องโยมความตายมันขอกันไม่ได้มันตายแน่ๆตายเมื่อไหร่ไม่รู้ มันจะตายกลางวันตายกลางคืนตายบนบกบนอากาศก็ตายได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราตายตลอดเวลาไม่ต้องกลัวโยมอันนี้ตั้งใจนะโยมอย่าประมาทนะขอญาติโยมทั้งหลายจงตั้งใจสมาทานศีลกันอย่างนี้กันทุกวันทุกลมหายใจเข้าออกแล้วก็พากันประพฤติปฏิบัติธรรม ในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญร่วมกันมานี้ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันคือขณะนี้จงเป็นพลวะตบะเดชะอำนวยอวยชัย ให้ท่านทั้งหลายผู้นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอให้ความสำเร็จและความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จตลอดกาลทุกเมื่อเทอญขอเจริญพรเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ